ในที่สุดข้าก็ตื่นมาสักที อาวุธของข้าอยู่ไหนเนาะ อืมอืม เอ้ยนี่ไง อาวุธของข้า เจอแล้ว กลับไปฆ่าคนที่มันมาฆ่าข้าดีกว่า เอ๊ะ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 
ดีจังวันนี้เกิดชาติใหม่แล้ว โอ้ยเดินออกไปเดินเล่นดีกว่า
รู้ได้ยังไงว่าเกิดช็อตมา
อ่ะนี่มัน นี่มันอ่ะหนีแล้ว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 มันจะมาฆ่ามันจะมาฆ่า
กระบวนท่าดูดสสาร จงเข้ามาจงเข้ามา เออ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  มันยังไม่ตายไม่เป็นไร อนันตปัจจเยอปัตติเทเทนะอปัตติทะ
ไม่ ไม่ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ยอยา อยา อยาขอร้องอย่าฆ่า อย่า
ฮะ นั่นมันอะไรน่ะ นั่นมันตัวร้ายตัวเดิมนี่เราเห็นแล้วนะ ลุกขึ้นมานี่ยังไม่ตายใช่ไหม หนีไปหนีไปหนีไปตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราสู้เอง
นี่นี่พาอาวุธไปใส่ไอ้ คนนั่นดีกว่า
มาสิยังไงแล้วก็ป้องกันได้นายไม่มีทางชนะเราหรอกมาเลย นี่เป็นไงป้องกันได้แบบง่ายๆ ชิวๆ easy easy
เจ้าจงมาหาข้า อาวุธของข้ากลับขึ้นมาแล้ว
หายตัวและ bye bye
มันหายไปไหนวะไอตัวนั้น มันหายไปไหน ฉันต้องตามหามันและมาฆ่ามันให้ได้ อะ
โดนจัดการสักที
อืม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 ไอเด็กกระจอกแกคิดว่าแกจะมาทำอะไรฉันได้เหรอข้าขอยืมพลังจากนรก จงมาหาข้า เดี๋ยวนี้
ย่าระเบิดพร้อมกันเลย เย่ เอื้อ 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 เอื้อ
มาแล้วมาช่วยแล้วเป็นไรไหมลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ไม่ช่วยเราหรอ thank you นะดีมากนายคนดี bye bye ฉันจะชนะในบัดนี้สามสองจ้า เอื้อ